แล้วก็มีต้นยางนานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของเขาบอกไว้ว่าอยู่ราวๆประมาณสัก สี่ห้า ปีได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของเขาเนี่ยมันจะอยู่ราวๆประมาณ สี่ถึงหก นิ้วโดยประมาณนะครับ แล้วก็ในเนี่ยต้นไม้โดยรวมเนี่ยมันจะมีมากกว่า ห้าร้อย ต้นนะครับก็ว่าดินตรงเนี้ยมันดำจริงๆนะครับ อ่ะเนี่ย เห็นไหมครับว่าสีมันดำอย่างนี้ ตรงกลางที่เป็นสระน้ำนะครับ มันสามารถเก็บได้แล้วก็เก็บอยู่ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเลี้ยงปลานะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยงได้เลย วันนี้ครับผมพามาดูแปลงที่ดินราคาถูกครับ แล้วต้องบอกว่าแปลงเนี่ยถูกจริงนะครับ ราคาเพียงแค่ไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ แล้วก็ฟรีค่าโอนด้วยนะครับ ในเขตชุมชนหมู่บ้านแบบนี้ น้ำประปามี ไฟฟ้ามีนะครับผม แต่ราคาทำไมถึงถูกแบบนี้เจ้าของเขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับ หน้ากว้างเนี่ยติดตั้งแต่เพื่อนบ้านตรงด้านนั้นเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้างหน้าแปลงของเราเนี่ยมีไฟฟ้าสามเฟส single phase มีนะครับผม อันนี้ถือว่าสะดวกสบายนะครับ แปลงนี้ได้หน้ากว้างติดถนนเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ หกสิบสี่ เมตรนะครับ ลึกเข้าไปข้างในเนี่ยประมาณราวๆสักสองร้อยกว่าเมตร สองร้อยสี่สิบเก้า เมตรนะครับ ข้างหน้าจะเป็นถนนหินคลุก เข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น แล้วก็เข้ามาจากถนนเส้นหลักนะครับ เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตร เซเว่นอีเลฟเว่นมาส่งถึงที่นี่ด้วย ไปเราเข้ามาดูข้างในกันครับ ข้างในนะครับพอเราเดินเข้ามาเนี่ยด้วยความที่ว่าแปลงเนี่ยมันเป็นแปลงติดถนนนะครับ เพียงแต่ว่ารอการพัฒนาถนนอีกทีนึงนะครับผม แต่ก็ถือว่าสวยพอควรเลยแหละ ข้างหน้ามีต้นมะพร้าวเอาไว้นะครับ ตรงด้านเนี่ยมันเป็นแปลงที่เมื่อก่อนนะครับเขาได้เทพื้นคอนกรีตเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะใช้ไว้สำหรับเป็นลานกิจกรรมนะครับผม หรือว่าต้องการที่จะปลูกสิ่งปลูกสร้าง แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีก็เลยเทคอนกรีตเอาไว้ ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาใช้ประโยชน์ตรงด้านเนี่ยผมถือว่าดีเลยนะครับ อยากจะปลูกต้นไม้ขายตรงร้านเนี่ยเอาต้นไม้มาวางตั้งตั้งได้เลยนะครับผมด้านหลังเราจะมีสระน้ำอยู่ลูกหนึ่งนะครับที่เขาขุดเอาไว้นะครับ พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาน้ำตรงนั้นอ่ะมาใช้สำหรับทำการเกษตรได้ เดี๋ยวเดินไปกับผมเรื่อยๆนะครับ ผมจะเผยให้เห็นแปลงนี้ทีละส่วน ส่วนของโซนด้านหน้าตรงด้านเนี่ยเทพื้นคอนกรีตนะครับ กว้างอยู่ประมาณราวๆสักหนึ่งไร่ได้โดยประมาณนะครับผมด้านท้ายเนี่ยเขาจะมี ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ ในเนี่ยมีทั้งพะยูงมีทั้งต้นอะไรนะยางนาแล้วก็มีต้นสะเดาที่เขาปลูกเอาไว้สำหรับการใช้ไม้นะครับ มาตามผมมาดูทางด้านนี้ดีกว่า รู้สึกว่าตรงด้านเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะครับฟึบ อ๋อต้องบอกว่ามันจะแยกส่วนกันนะตรงที่ทำเทพื้นคอนกรีตเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งที่เขายก พื้นดินขึ้นมาสูงประมาณราวๆสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับผมโดยที่ดินที่เอามาถมเนี่ยมันเป็นดินที่มาจากบ่อน้ำตรงกลางนี่แหละครับผมเพราะเนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะเอาน้ำเนี่ยมาลดน้ำต้นไม้ในช่วงแรกๆนะครับผมเขาก็เลยจะต้องมีน้ำเอาไว้สำรองสำหรับการปลูกต้นไม้ต้นไม้ในเนี่ยอายุอานามเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีโดยประมาณนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบต้นไม้ผมถือว่าน่าจะถูกใจพอควรแต่ว่าในช่วงเนี่ยมันก็จะมีพวกต้นไม้ที่แซมๆอย่างเช่นต้น ตะขบต้นมะขามเทศอะไรเงี้ยมันก็แซมมาตรงด้านด้านหน้าโซนทางด้านฝั่งซ้ายมือตรงด้านเนี่ยเขาจะเน้นปลูกสะเดาเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไม้เนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับแต่ว่าในช่วงที่เขาเอาไม้ไปใช้ประโยชน์เนี่ยเวลาที่ใบมันร่วงลงมาเนี่ยแถวเนี้ยมันก็จะเหมือนว่าได้ปุ๋ยไปโดยปริยายเลยนะครับแถมเวลาที่เราทำเกษตรนะครับพวกใบสะเดาเนี่ยมันสามารถเอามาเป็นพวกสสารที่ฉีดกันแมลงได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อดี เขาจะมีนะหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวหกแถวที่ปลูกเอาไว้ตรงด้านนี้อ่าเดินตามผมมาเรื่อยๆเลยนะจะได้เห็นว่าเออเนี่ย แม้กระทั่งที่เขา เขาก็เข้ามาดูแลเรื่อยๆเพราะว่าหญ้ามันยังไม่สูงมากนะครับผมอ่าตรงช่วงนี้ก็ไปจนถึงตรงด้านโซนด้านนู้นนะครับตรงนี้จะเป็นโซนบริเวณตรงกลางที่เป็นสระน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมพร้อมๆกันคือตรงสระน้ำเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็แบบมานั่งเล่นเขาก็เลยจะมีศาลาตรงริมน้ำเอาไว้ให้นะครับตรงด้านนี้ โหตรงนี้คือต้นตะขบเนี่ยสูงใหญ่เลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นโซนบริเวณที่อยู่ใกล้กับบ่อน้ำเนาะมันก็เลยได้น้ำดีมากๆเลยมาเราลองมาดูกันตรงด้านนี้ เนี่ยครับตรงด้านเนี่ยมันก็จะมีน้ำน้ำพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บมันก็จะไหลแล้วก็ลงมารวมกันอยู่ตรงด้านนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำขึ้นไปใช้ประโยชน์ได้เลย พอเลยกลุ่มสะเดามานะครับตอนแรกอ่ะมันจะเป็นกลุ่มสะเดาที่โตใหญ่แล้วตรงเนี้ยจะเป็นกลุ่มสะเดารองที่เขาเพิ่งเริ่มปลูกขึ้นมาแล้วก็มีต้นสักที่เริ่มมาปลูกเสริมเอาไว้ด้วยนะครับตรงด้านบริเวณเขตนี้ ตรงโซนริมนี้ ที่นี่ อ่าเนี่ยครับมันก็จะเริ่มเป็นของต้นพยุงแล้วนะครับอ้อเดินดูมาตั้งนานลืมบอกคุณผู้ชมครับว่าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่สิบไร่ครึ่งเนี่ยจะตั้งอยู่ในเขตของตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับด้านหน้าเราติดกับตัวถนนของหมู่บ้านนะครับเป็นถนนหินคลุกเข้ามาจากลาดยางก็ประมาณราวๆสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะครับแล้วก็จะเข้ามาจากเส้นถนนหลักเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็จะอยู่ใกล้กับตลาดจอมบึงมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยประมาณหกกิโลเมตรเท่านั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยู่กรุงเทพนะครับอยากจะเดินทางมาดูเนี่ย ก็จะอยู่ราวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรได้นะครับผม งเนี่ยตกไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่น ซึ่งราคาเนี่ยหายากมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าเจ้าของไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ราคานี้คุณจะไม่ได้เห็นเลยนะครับผมมา แล้วก็มีต้นยางนานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของเขาบอกไว้ว่าอยู่ราวๆประมาณสัก สี่ห้า ปีได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของเขาเนี่ยมันจะอยู่ราวๆประมาณ สี่ถึงหก นิ้วโดยประมาณนะครับ แล้วก็ในเนี่ยต้นไม้โดยรวมเนี่ยมันจะมีมากกว่า ห้าร้อย ต้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าปลูกป่านะครับ อยากได้ที่ดินราคาถูกซื้อเก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าแปลงนี้เป็นโฉนด แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงแถมราคานี้สองไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยยังรวมค่าโอนเอาไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็เหมาะคนที่อยากจะซื้อที่ดินเอาไว้สำหรับการปลูกสร้างบ้านก็ได้เป็นที่อยู่อาศัยก็ดีนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะมาทำธุรกิจพวกแปลงแบ่งขายเนี่ยครับ ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาเดี๋ยวผมลองให้ดูด้านในบริเวณเขตนี้เนี่ยครับ เราก็จะสามารถมองเห็นได้ตั้งแต่ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยครับ ใต้ต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีพวกใบไม้พวกไม้ป่าที่ที่เราปลูกเนี่ยเป็นแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคือในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยที่นี่ก็ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วแปลงเนี่ยคือระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ แปดสิบเจ็ด เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าเอ๊ะน้ำจะท่วมไหมถ้าเกิดมาซื้อแล้วนะครับผมอยากให้ได้ลองเข้ามาดูด้วยตนเองดีกว่านะครับ เพราะว่าชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาอยู่อาศัยแถวเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ แถมในเรื่องของดินเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นดินดำอ่ะเราจะให้ดูยังไงดี เนื่องจากว่าเราไม่มีอุปกรณ์ขุดมาขออนุญาตใช้ไม้แบบนี้เนาะแล้วก็ขุดกันแบบนี้เลยเนี่ยให้ดูว่าดินตรงเนี้ยมันดำจริงๆนะครับอ่ะเนี่ย เห็นไหมครับว่าสีมันดำอย่างนี้ อ่าแต่ว่าเราไม่มีพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยเราก็ให้ดูแบบนี้เนาะประมาณนี้เลย คนที่สนใจนะครับ นี่เพื่อนบ้าน ทางด้านด้านภูเขาตรงนั้นเพื่อนบ้านนะครับ ให้เข้ามานะครับผมแถมเซเวงเซเว่นอย่างเงี้ยครับเขาก็บริการมาส่งให้ถึงที่ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงด้านข้างที่เห็นวิวเขาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเพื่อนบ้านด้านหลังเราที่เขาปลูกกล้วยเอาไว้เป็นอาชีพของเขานะครับ มีอยู่หลายหลังคาเรือนนะครับ บริเวณโดยรอบแถวเนี้ยจะเป็นชุมชนหมู่บ้านหมดเลยนะครับ แต่ว่าชาวบ้านแถวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นพวกชาวบ้านเกษตรกรนะครับ ผมก็เหมาะกับคนที่อยากจะ ซื้อที่ดินนะครับในพื้นที่สีเขียวเอาไว้ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ และที่สำคัญอ่ะมันไม่ไกลจากความสะดวกสบายความเจริญเซเว่นอีเลฟเว่นมาส่งถึงนะครับ คนที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมณัฐชนนท์ทำเลดีขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย